สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้ ก็จะมาลงลาวพัฒนานะครับงวดวันจันทร์ที่สี่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับ เดือนสิงหาวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับ สูตรที่เอามาให้ ได้เข้าข้างเดียวนะครับเข้าขาข้างเดียวอีกข้างหนึ่งไม่มานะครับออกเจ็ดหกหนึ่งเจ็ด ฝั่งนี้ฝั่งสี่ตัวมีอยู่ นะครับมีทั้งหนึ่งทั้งเจ็ด แต่ฝั่งสี่ตัว ไม่มีฝั่งห้าตัวเข้านะครับฝั่งสี่ตัวไม่เข้าสอง สาม สี่ ห้าไม่มีนะครับไม่ถึงนะครับไม่ถึง เอา ก็จะเอาสูตรที่มันเข้าอยู่ให้ก่อนนะครับจับแล้วก็จะหาคู่ใหม่มาให้เอาจะเป็นคู่นี้แทนนะครับ อ่าก็ได้สามงวด เป็นอันเดิมนั่นแหละนะครับ สูตรที่เข้ามาแล้วก็เอาสูตรที่เข้าทั้งสองมามาจับกันมันได้สามงวดอยู่ ในสถิตินะครับ ก็จะเป็น อันนี้เอาสามเป็นตัวเดินเหมือนเดิมนะครับนี่ได้สาม สาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง อีกสูตรก็จะเป็น พันพันหน่วย นะครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ เอานี่จับคู่เลยนะครับพอสถิติมันก็มา ที่จับมานี่มันได้อันนี้ได้สองแปด ได้สองแปด แปดสองอยู่ หนึ่งครั้งอันนี้ก็แปดสอง สองแปด สามอีกหนึ่งครั้ง เจ็ดหก มาล่างอีกเมื่อกี้นะครับก็ได้อยู่นะครับ ต่อไปมันจะเป็นยังไงนะครับก็จะเอานี่แหละ ตัวที่มันเข้าเข้าอยู่มาจับเป็นคู่ให้นะครับ ก็จะได้คู่ที่สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ อันนี้คือ คู่ใหม่นะครับแต่ว่าก็เป็นประเภทห้าตัวกับสี่ตัวเหมือนเดิม ทีนี้เอา ลองเอาสูตรเก่า มาตัดนะครับมาตัด มันได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์จะให้เป็นตัวเด่นตัวที่จะมาตัดนะครับก็สูตรเก่ามาตัด มันเคยหลุดมาก็จริงนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ก็จะได้เจ็ด กับเก้า เจ็ดกับเก้าเป็นไปกับเป็นตัวเด่นนะครับ เจ็ดกับเก้าเป็นตัวเด่นอีกฝั่งมันจะเด่นอะไร อีกฝั่งมันจะเด่นอะไร มีอีกสูตรหนึ่งที่ได้สอง สาม สี่ นะครับสอง สาม สี่ ฉะนั้นตัวที่จะให้เป็นตัวเด่นนะครับ เอาหกตัวเด่น สอง สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ อันนี้คือ ตัวที่ให้เด่นนะของวันจันทร์นะครับลาวพัฒนาของวันจันทร์ตัวที่ให้เด่นอยู่ ถอดออกมา ให้ที่ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ นะครับ อันนี้คือแนวทาง ไปดู อีกสูตรหนึ่งคู่เก่านะครับ ตัวหน่วยคือเจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์อ่ะก็เจ็ดกับเก้านี่แหละเด่นนะครับ สรุปว่าเจ็ดกับเก้านี้เด่น แน่นอนนะครับ วิ่งก็คือวิ่งเจ็ดกับเก้านะครับถ้าวิ่งนะ ถ้าจะวิ่งสองตัวคือวิ่ง เจ็ด กับเก้า เจ็ดกับเก้า มันก็ชนทั้งสองตัว เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า ตัวนี้คือเจ็ด สามเอ่อตัวนี้คือสูตรนี้มั้งนี่ อ่ะสูตรนี้ก็ได้เจ็ดสูตรนี้ก็ได้เจ็ดแต่ว่าสามสูตรนะครับได้เจ็ดกับเก้า มีอยู่สามสูตรหลายสูตรไม่แน่เหมือนกันนะครับถ้าหลายสูตรอาจจะไม่เข้าก็มี ดูสูตรอื่นอีก มีเจ็ดนะครับถ้าเจ็ดกับเก้านี่เจ็ดเด่นกว่า เจ็ดจะเด่นกว่า จะเด่นกว่าถ้าตัวเดียว ให้น้ำหนักที่อ่าไม่ตัวเดียวไม่ได้อ้าว เจ็ด สอง เจ็ด สาม มีเจ็ด สอง เจ็ด สามนะครับ เจ็ด สอง เจ็ด สาม อาจจะไม่ถึงเจ็ด สี่ อ่าสองคู่นะครับคู่นี้เจ็ด สองกับเจ็ด สามอ่า เป็นตัวเด่นของวันจันทร์นะครับเจ็ด สองกับเจ็ด สาม นะ ก็ แต่ ถ้าเราดู เจ็ด สองจะหน้า เจ็ดกำลังมา เจ็ด เจ็ดช่วงก่อนนี่แปดนะครับนี่แปด แปด แปดมาสามงวดแปดมาสามงวด นะครับเจ็ด สอง เจ็ดมาได้สองงวดแล้วอ้าว จะข้ามมาถึงวันนี้ไหมนะครับสัปดาห์ก่อนมาสองวันวันจันทร์นี้เจ็ดจะมาไหมวิ่งเจ็ดกับเก้า วิ่งเจ็ดกับเก้า ให้เจ็ดเด่นกว่านะ วิ่งตัววิ่งให้เจ็ดเด่นกว่า นะครับ ให้น้ำหนักเจ็ดกว่านะครับอ่ะก็คงจะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ พอได้ มีตัวเลขนะครับให้ เอฟ ซี นะครับในวันจันทร์ที่แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามขอท่านผู้ชมโชคดีครับสวัสดีครับ